สวัสดีครับคุณมีธุระอะไรครับ
ฉันจะเข้าไปดูไซต์งานข้างใน
ไม่ได้ครับคุณไม่มีบัตรผ่านคุณเข้าไปไม่ได้ครับ
คุณไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นใคร
สวัสดีค่ะคุณหนูลี่ ยง นี่คุณหนูลี่เองนะเธอเป็นเจ้าของโครงการของเราเอง
สวัสดีครับคุณมีธุระอะไรครับ
ฉันจะเข้าไปดูไซต์งานข้างใน
ไม่ได้ครับคุณไม่มีบัตรผ่านคุณเข้าไปไม่ได้ครับ
วันนี้ฉันรีบอ่ะฉันเลยลืม ไว้เข้าไปก่อนแล้วค่อยว่ากันได้ไหม
ไม่มีบัตรทำงานเข้าไปไม่ได้ครับ
ก็ฉันบอกว่าฉันลืมไงแล้วคุณจะให้ฉันทำยังไง
คุณต้องมีบัตรทำงานครับถึงจะเข้าไปได้
คุณไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นใคร
ไม่รู้ครับผมไม่สนว่าคุณเป็นใครเจ้านายหรือ ซี อี โอ ถ้าไม่มีบัตรทำงานก็เข้าไปไม่ได้ครับ
ได้ เดี๋ยวฉันจะโทรหาผู้จัดการโครงการเดี๋ยวก็รู้กันว่าฉันเป็นใคร ฮัลโหลคุณอ้อ มานั่งโครงการหน่อยสิรปภไม่ให้ฉันเข้าไปอ่ะ โอเค
สวัสดีค่ะคุณหนูลี่ ยง นี่คุณหนูลี่เองนะเธอเป็นเจ้าของโครงการของเราเองต่อไปนี้ให้เธอเข้าไปได้เลยนะ
ทราบครับผู้จัดการ
ฉันเข้าไปได้แล้วเหรอ
เข้าไปได้เลยครับ
แต่ฉันไม่มีบัตรนะ
ผู้จัดการบอกว่าคุณนูลี่เข้าไปได้ครับเชิญครับ
อ๋อ เย็นนี้หลังเลิกงานอะมาหาฉันที่ห้องทำงานด้วยนะ
ได้ครับคุณลี่
ยง ไม่ได้พูดล่วงเกินอะไรคุณหนูลี่ใช่ไหม
ผู้จัดการวางใจได้เลยครับไม่มีครับคุณหนูลี่พูดจาไพเราะมากเลยครับ
ดีมาก ตั้งใจทำงานนะ
ครับผู้จัดการ
โอเค
พี่ โดนไล่ออกแน่นอน
ต่อให้พี่โดนไล่ออกแต่พี่ก็ไม่บกพร่องต่อหน้าที่นะปีโป้
แล้วแต่ครับ ไปเชยง
เข้ามาได้
คุณลี่ครับเรียกผมเข้าพบมีเรื่องอะไรครับ
พรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ
เพราะอะไรครับผมเป็นรปภของโครงการหน้าที่ของผมคือดูแลความปลอดภัยและทรัพย์สินของไซต์งานผมจะต้องตรวจเช็คทุกคนที่เข้าออกโครงการแล้วผมทำผิดตรงไหนครับ
แล้วมันยังไงคุณเป็นแค่รปภแล้วฉันเป็นใครฉันก็บอกคุณแล้วว่าฉันลืมเอาบัตรมาเข้าไปก่อนแล้วค่อยคุยแต่คุณก็ไม่ยอม
คุณลี่ครับผมทำตามหน้าที่ครับ
ไม่ต้องพูดออกไปได้แล้ว
แหม เดี๋ยวนี้คงต้องเรียกว่าหัวหน้ายงแล้วมั้งได้ข่าวว่าคุณลี่อ่ะจะย้ายพี่ไปที่สำนักงานใหญ่ แถมยังจะขึ้นเงินเดือนให้พี่ด้วยนะ
ปีโป้ พี่กำลังจะออกแล้วปีโป้ยังมาแซวพี่อีกเหรอ
แหมพี่อย่ามาทำเป็นไม่รู้ตัวไปหน่อยเลยนะ
ไม่จริงมั้ง
จริงสิ ยงพรุ่งนี้ไปรายงานตัวที่สำนักงานใหญ่ด้วยนะยงเป็นคนซื่อตรงและซื่อสัตย์ ในขณะที่หลายคนกำลังเล่นมือถือไม่สนใจหน้าที่ของตัวเองเลยแต่ยงก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมาก และที่สำคัญอาชีพรปภหลายคนอาจจะมองว่าเป็นอาชีพที่ต้อยต่ำและโดนดูถูกเหยียดหยามมาโดยตลอดแต่ยงก็กล้าเผชิญหน้าและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมาก และอดทนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุด คุณเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับหลายๆคนทางโครงการของเราอ่ะต้องการคนแบบคุณอยู่นะ
คุณลี่ครับ ผมไม่ได้ดีเหมือนที่คุณคิด เพียงแต่ผมรู้ว่า หน้าที่ผมคืออะไร ต้องทำอะไร รับผิดชอบอะไร คุณลี่ครับ คือว่าผม
ฉันเชื่อใจคุณตั้งใจทำงานนะสู้ๆ
ขอบคุณครับคุณลี่ ผมจะตั้งใจทำงาน ไม่ให้คุณผิดหวังครับ
โอ้ สวยยอดเลย
ปิโป้เลิกเล่นได้แล้ว ถึงเวลากินยาแล้วต้องกลับโรงพยาบาลแล้วนะแล้วนี่เอาหมาใครมาอีกเนี่ยไปขโมยหมาใครมา
ไม่เอา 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 ไม่เอาไม่ไ
ปิโป้
เอ้า
ป
คุณบ้าเหรอเนี่ย คุยกันมาตั้งนาน
ไม่เอา ไม่เอา